สวัสดีครับ เด็กๆนักเรียนทุกคนครับ วันนี้พบกับวิชาดนตรีนะครับที่ครูอ้ำได้สอนนะครับ สื่อการสอนสาระวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องขลุ่ยเพียงออนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องขลุ่ยเพียงออกัน นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เราต้องปฏิบัติขลุ่ยเพียงออหลายๆคนนะครับได้รับขลุ่ยไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับนะครับ หาโอกาสมารับได้นะครับ ในวันที่เดี๋ยวโรงเรียนจะมีการแจกนมอีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามารับไป ขลุ่ยเพียงออลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ มีเนื้อหาสาระการเรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจาก รู้จักแล้วขลุ่ยเพียงออนะครับ รู้จักแล้วนะครับขลุ่ยเพียงออนะครับ ต่อไปนะครับ ประวัติความเป็นมาประวัติความเป็นมานั้นสันนิษฐานว่าขลุ่ยเนี้ย เกิดขึ้นนะครับ ก่อนหรือไม่ก็หลังสมัยสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับ มีหลักฐานปรากฏชัดเจนในกฎมณเฑียรบาล ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ พ.ศ. 1991 ถึง 2031 ปัจจุบันนี้เราพ.ศ. 2564 นะครับ คิดดูว่านานขนาดไหน นะครับ แห่งกรุงศรีอยุธยา ว่าด้วยห้ามร้องเพลงหรือเป่าขลุ่ย เป่าปี่สีซอ ดีดกระจับปี่ดีดจะเข้ตีตะโพนในเขตพระราชฐาน นะครับ มีกฎมณเฑียรบาลตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ถ้าอยู่ดีๆมีคำถามถามว่า ขลุ่ยเนี่ยเกิดในสมัยใด นักเรียนก็ต้องตอบว่าสันนิษฐานว่าเกิดในสมัย กรุง สุโขทัยนะครับ กรุงสุโขทัยก่อนหรืออยู่ในสมัยสุโขทัยไม่ได้เกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ย้ำนะครับ ไปต่อนะครับ ขลุ่ยลักษณะที่นักเรียนเห็นอยู่ในลักษณะในขณะนี้นะครับ ในจอ ก็คือขลุ่ยเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายๆ ลักษณะขลุ่ยเพียงอจะอยู่ในระดับปานกลางไม่ใหญ่มากนะครับ จึงเอามาให้นักเรียนได้ฝึกฝนปฏิบัติได้ขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เรียงลำดับไปเลยเนี่ยคือขลุ่ยอู้ นะครับขลุ่ยอู้ต่อไปก็ขลุ่ย รองอขลุ่ยรองอและจึงมาเป็นขลุ่ยเพียงอซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นก็เป็นขลุ่ยกรวด ขลุ่ยหลิบ นะครับ ก็มีอยู่ 5 แบบที่เล่นเป็นทำนองนะครับ 1. ขลุ่ยอู้ขลุ่ยรองอขลุ่ยเพียงอขลุ่ยกรวดและขลุ่ยหลิบ หลังจากนั้นขลุ่ยที่ไม่ได้เล่นเป็นทำนอง แต่ใช้เลียนเสียงเป็นสัตว์ต่างๆ ก็คือนกพลดก นกกาเหว่านกกางเขน และเป็นเสียงไก่ ก็ดูลักษณะรูปร่างไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เราใช้ขลุ่ยเพียงอขลุ่ยเพียงอก็แบ่งออกไปเป็นคีย์ต่างๆ อีก คือคีย์ที่เล่นกับดนตรีไทยอย่างเดียว แล้วก็คีย์ที่เล่นกับดนตรีสากลได้ เราเล่นคีย์ C นะครับ เล่นกับเครื่องดนตรีสากลได้คีย์ C A B C ตัว C นะครับคีย์ C เล่นกับเครื่องดนตรีสากลได้นะครับ มาถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับขลุ่ยนะครับขลุ่ยที่เราจะปฏิบัติกันเนี่ย เราจะเรียกว่า ปากกาเรียกเป็นด้ามเป็นแท่งใช่ไหมครับขลุ่ยมีลักษณะนามเรียกว่าเลา ขลุ่ยหนึ่งเลาสองเลาใช้เรียกเป็นเลานะครับ ปัจจุบันขลุ่ยนิยมเล่นในวงดนตรีอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นดนตรีไทยๆเลยนะครับก็จะเล่นวง มโหรีวงเครื่องสายและวงปี่พาทย์ไม้นวม วงปี่พาทย์ไม้นวมก็จะใช้ไม้ตีที่ลักษณะอ่อนนุ่มนะครับเสียงทุ้มนุ่มนวลนะครับแล้วก็จะมีอีกวงหนึ่งเรียกว่าวงปี่พาทย์ไม้แข็งอันนั้นใช้สำหรับ ปี่ นะครับขลุ่ยไม่สามารถไปเล่นในวงไม้แข็งได้เสียงเครื่องดนตรีอื่นๆจะกลบหมดนะครับ ข้อที่3นะครับขลุ่ยที่ใช้สำหรับการเรียนของเราในระดับชั้นป .5 ของโรงเรียนเทศบาลวัดกวดทิมทารามของเราเรียกว่าขลุ่ยเพียงอคีย์ C นะครับ C ตัว C นะครับ ทำไมถึงใช้นี้ 1 เพราะนักเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยมีผู้ปกครองเล่นกีตาร์ได้เล่นอูคูเลเล่หรือเล่นเครื่องดนตรีสากลใดๆก็แล้วแต่ได้ ก็เอาไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลย และเมื่อนักเรียนเป่าคีย์ C ได้แล้วนักเรียนก็สามารถไปเป่าขลุ่ยเพียงออที่ใช้กับวงดนตรีไทยได้เช่นเดียวกันแม้แต่จะปรับเปลี่ยนไปใช้กับขลุ่ย recorder ที่เป็นขลุ่ยสากลก็ได้เปลี่ยนนิ้วเล็กน้อย นะครับย้ำนะครับเราสามารถเล่นกับกีตาร์ได้อูคูเลเล่ได้นะครับเป็นคีย์เสียงสากลนะขลุ่ยเพียงออคีย์ C นะครับ ส่วนประกอบนะครับ ต่างๆของขลุ่ยเราดูไปพร้อมกันเลยครูเริ่มจาก ดากก่อนเลยนะครับดากคืออะไรก็คือลักษณะของนี่ครับ ไม้ที่อุดอยู่ นะครับไม้ที่อุดอยู่ตรงนี้ นะครับเห็นชัดไหมเอ่ยเนี่ยครูจะลองนี่ครับจะมีลักษณะนี้ครับไม้ที่อุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับดาก และอยู่ใกล้ๆกันนะมีช่องอยู่ตรงนี้ก็คือช่องปากเป่านะครับไว้เป่าเวลาเป่าเราจะใช้แค่ริมฝีปากแตะ แบบนี้นะครับไม่อมทั้งอันไม่ได้นะครับแตะ นะครับพอเป่าปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรไปบังอะไรครับบังตรงนี้ นี่ครับลักษณะเป็นรูมีรอยถากนะครับเหลี่ยมๆหน่อยนะครับจะรับกับ ดากลงมานะครับปุ๊บ เพื่ออะไรถ้าเกิดเราไปอุดรูนี้นะครับเรียกว่ารูปากนกแก้วเนี่ยถ้าเราอุดรูปุ๊บ เราจะไม่มีเสียงนะครับ เป่ายังไงก็ไม่มีเสียง นะครับรูปากนกแก้วนะครับอยู่ตรงนี้ย้ำนะครับ นี่ครับไม้ที่อุดอยู่เรียกว่าดากช่องปากเป่านะครับ ปากนกแก้วแล้วรูเยื่ออยู่ตรงไหนล่ะครับรูเยื่อเดิมทีเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มีแล้วหายากแล้วที่จะมีรูเยื่อรูเยื่อนี่จะต้องใช้ ใบไผ่หรือเยื่อไผ่หรือเยื่อกระเทียมมาแปะนะครับให้มีเสียงไม่แปะก็จะไม่มีเสียงปัจจุบันนี้ ในขลุ่ยจีนยังใช้อยู่แต่ขลุ่ยไทยเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับขลุ่ยเพียงออไม่ได้ใช้แล้ว ย้อนอีกครั้ง ดูพร้อมกัน ดาก ช่องปากเป่า ปากนกแก้วนะครับตรงนี้ไม่ได้เลยไล่เรียงลงมาเรื่อยๆจะมีด้านหลัง จากปากนกแก้วลงมาก็จะเจอนิ้วค้ำครับ รูนิ้วค้ำตรงนี้นะครับรูนิ้วค้ำ เป็นลักษณะกลมๆมีไว้ทำอะไรครับให้หัวแม่มือปิดไว้ และข้างบนเนี่ยนิ้วก็จะเรียงปิดลงมาแบบนี้ครับ ปิดลงมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในการปิดในการใช้อีกครั้งในวันนี้เราเรียนรู้ลักษณะของขลุ่ยต่างๆไปก่อน นะครับรูเนี่ย ที่เรียงกันอยู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7รูนะครับด้านหน้าเนี่ยมี7รูเรียกว่ารูบังคับเสียงถ้ามีคำถามถามว่ารูบังคับเสียงมีกี่รู1 2 3 4 5 6 7มี7รูนะครับย้ำนะครับ นิ้วค้ำ1รู ปากนกแก้วปากนกแก้วอุดได้ไหมปากนกแก้วอุดปุ๊บไม่มีเสียงนะครับจำไว้นะครับ ต่อไป ไล่ลงมานี่ครับรูร้อยเชือก นะครับรูร้อยเชือกเอาไว้ร้อยเชือกนะครับ ย้ำเริ่มต้นใหม่นะครับขลุ่ยเพียงอ มีลักษณะนามเรียกเขาว่าเลาขลุ่ยหนึ่งเลาสองเลาสามเลา ขลุ่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญคือ1ไม้ที่อุดเรียกว่าดาก แล้วก็รูปากเป่านะครับหรือช่องเป่า หลังจากนั้นก็นี่ครับปากนกแก้ว รูนิ้วค้ำ แล้วก็อะไรครับตรงนี้ครับ รูบังคับเสียงมี7รู1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เป็นรูร้อยเชือกนะครับเอาไว้ร้อยเชือกแขวน เวลาเราล้างเสร็จแล้วเราก็ใช้แขวน นะครับแขวนได้ลองฟังเสียงขลุ่ยลองดูนะครับ ถ้าเราเป่าเฉยๆ นี่ครับเป็นแบบนี้เป็นเสียงที่ถ้าเกิดนักเรียนเอาไปครูแจกไปทีไรก็จะไปทำให้ผู้ปกครองพ่อแม่ รำคาญนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป่าเป็นเพลงได้นะครับเราก็เป็นที่ชื่นชมนะครับเราก็ไล่เสียงเป่าลงมานะครับเดี๋ยวต่อไปครูจะบอกวิธีการไล่เสียงอีกครั้งหนึ่งตอนนี้รู้จักส่วนประกอบต่างๆของขลุ่ยไปก่อนนะครับ ต่อไปคืออะไรครับนี่ครับวิธีการบำรุงรักษาขลุ่ยเพียงออนะครับอย่างแรกเลย เราไม่ควรเอาไปล้างแล้วก็ไปตากแดดเพราะอะไรครับตรงไม้เนี่ยมันจะยืดหดได้จะเกิดช่องว่างทำให้ขลุ่ยในเสียงเพี้ยนวิธีการก็คือใช้ผ้าเช็ดตรงนี้ เพราะว่าเวลาเราเป่านะน้ำลายมันจะลงไปหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงปากเราเนี่ยจะโดนสัมผัสตรงนี้ก็เช็ด พยายามชุบน้ำเช็ดจะให้ดีก็คือ โดนน้ำปุ๊บเมื่อไหร่ก็หาผ้าแห้งเช็ดเลยแต่ปัจจุบันนี้ด้วยการระบาดของโรคโควิดหรือใดๆก็แล้วแต่นักเรียนควรจะใช้แอลกอฮอล์ร่วมด้วยจะดีมากนะครับแล้วเวลาเช็ดไม่ต้องเช็ดอย่างนี้อย่างเดียวนะเช็ดให้หมดเลยนะครับเช็ดแล้ว เก็บรักษาให้ดีแล้วก็ ข้อต่อไปคือข้อที่ 2 อย่าใช้ร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาดเนื่องจากปากเราเป่าหรือเพื่อนเขาเป่าเสร็จแล้วมีน้ำลายมีอะไรติดอยู่ ไม่สมควรเอามาใช้ด้วยกันนะครับของใครของเขาเลยของใครของท่านเลยนะครับไม่ควรใช้ด้วยกันนะ 2 ผ่านไปแล้วต่อไป 3 อย่าให้ตกเพราะขลุ่ยทำจากพลาสติกบางอันแพงๆทำจากไม้ นะครับ ตกไม่ได้เลยตกแล้วตรงนี้เคลื่อนเมื่อไหร่นะครับนี่ครับก็จะมีหมุดทองเหลืองล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนได้ไปนะครับก็จะเห็นหมุดทองเหลืองเนี่ยล็อกอยู่ไม่ให้ดากมันขยับหล่นปุ๊บดากขยับเสียงเพี้ยนเลย นะครับเสียงแปลกประหลาดเลย หล่นปุ๊บแตกบางคนเอาไปเล่นไปชนไปฟันกันแตกพังครับใช้ไม่ได้ นะครับหลังจากที่นักเรียนใช้ล้างแล้วดูแลเก็บรักษาเช็ดถูเรียบร้อยแล้วควรจะมีกระเป๋าไว้ใส่ หรือถุงผ้าเอาไว้ใส่ นะครับถ้าใครไม่มีจริงๆก็ต้องเอาเนี่ยตรงเชือกนะครับไปแขวน ไว้กับตะปูเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้แมลงตัวเล็กๆหรือตัว อะไรก็แล้วแต่เข้าไปอยู่นักเรียนเป่าๆอยู่มีจิ้งจกโผล่มาทำยังไง นะครับฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมนะครับต้องเป็นแบบนี้ ในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยว่าเราเรียนเรื่องขลุ่ยเพียงออ นะครับเราเรียนเรื่องขลุ่ยเพียงออรู้จักวิธีการเก็บรักษารู้จักประวัติความเป็นมารู้จักส่วนต่างๆ หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบออนไลน์ของเราที่เป็น Google Form และหลังจากนั้นให้นักเรียน เตรียม วัสดุต่อไปนี้นี่ครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับครูอ้ำจะลองให้นักเรียนประดิษฐ์ นะครับใครที่ยังไม่ได้คุยนะเดี๋ยวเราจะเอานิ้วเนี่ยมาลองจับแล้วไล่เสียงตัวโน้ตกัน จะเป็นไม้แบบไหนจะเป็นอุปกรณ์แบบไหนก็ได้เป็นไม้บรรทัดแบบไหนก็ได้หลังจากนั้นนักเรียนเตรียมอันนี้มาด้วย นะครับไม้บรรทัดเอามาด้วยนะครับเอามาทำอะไร เราจะประมาณว่ารูขลุ่ยในแต่ละรูเนี่ยห่างกัน1นิ้ว นี่ครับ1นิ้ว นะครับเราก็จะมามาร์กจุด แล้วก็ไม่มีขลุ่ยใช่ไหมไม่มีขลุ่ยก็เอาเนี่ยแหละ จับไว้ก่อน แล้วเราก็มาท่องกันโดเรมีฟาซอนค่อยๆฝึกไป นะครับยังไม่ต้องเป่าก็ได้นะครับใครไม่มีขลุ่ยไม่ต้องไปหาซื้อนะครูอ้ำมีแจกนะ ย้ำนะครับมีแจกนะครับแต่ถ้าใครใจร้อนหรือใครมีพี่ก็ลองถามเขาดูว่ามีขลุ่ยเพียงอคีย์ C ไหม C นะครับคีย์ C นะครับใช้กับเครื่องดนตรีสากลได้ยืมได้ขอเขาได้ใครใจร้อนที่จะซื้อแนะนำ ว่า ซื้อร้านที่ค่อนข้างที่ไม่แพง ไม่รู้อะร้านไหนก็ไม่รู้ครูอ้ำโฆษณาให้ไม่ได้ถามเขาว่าเราละประมาณเท่าไหร่ครูอ้ำเคยซื้อ ประมาณ100 บาท120 บาทแต่ถ้าแพงกว่านั้นก็ลองต่อรองราคาเขาดูนะครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่แต่ถ้าใจเย็นรอได้มีแจกครับมีแจกให้ทุกคนเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ ย้ำนะครับย้อนกลับไปเรียนใหม่ครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นนะครับมาดูการวันนี้ครูอ้ำสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องขลุ่ยเพียงออ ประวัติความเป็นมาเกิดขึ้นในไหนประมาณก่อนหรือในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี นะครับเพราะมีอะไรครับมีหลักฐานในกฎมนเทียนบานคำถามก็ถามว่าเราเจอหลักฐานนี้จากไหนศิลาจารึกมนเทียนบานพงศาวดารหรืออะไรก็ได้บอกว่าเราเจอในกฎมนเทียนบานนะครับ เจอในกฎมนเทียนบานเพื่อในคำถามจะมีถาม ขลุ่ยอยู่ดีๆก็ถามว่าขลุ่ยลักษณะต่างๆเนี่ยอันไหนใหญ่สุด เราก็ตอบว่าขลุ่ยอู้ ขลุ่ย เพียงออเป็นขลุ่ยในขนาดไหนบอกขนาดปานกลาง นะครับขลุ่ยที่ไม่สามารถเล่นเป็นทำนองได้คือขลุ่ยอะไรครับขลุ่ยนก นกอะไรบ้างอะนกพรดกนกกาเหว่า นกกังเขนขลุ่ยไก่อันนี้เล่นเป็นทำนองไม่ได้แต่เป็นเสียงต่างๆได้ เอาไปเร็วนะศึกษาทบทวนดูดีๆนะ หลังจากนั้นสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับขลุ่ยคือขลุ่ยเรียกเป็นเลา ลักษณะนามของเขาเรียกเป็นเลาอยู่ในวงดนตรีไทยที่ชื่อว่าวงมโหรีวงเครื่องสายและวงปี่พาทย์ไม้นวม แต่ขลุ่ยที่เราใช้เนี่ยขลุ่ยเพียงออที่เราใช้มีตั้งหลายคีย์เราใช้คีย์ C เพื่อเล่นกับเครื่องดนตรีสากลได้เวลาเราจะพัฒนาต่อยอดในระดับป.6 มัธยมเนี่ยเราจะใช้เครื่องดนตรีสากลเข้ามาร่วมด้วยเราต้องใช้คีย์ C นะครับ ส่วนต่างๆของขลุ่ยนักเรียนต้องไปทบทวนดูเองนะครับมาหยิบมาแล้วไหนๆก็มาแล้วหนึ่งไม้ไล่ลงไปเลยนะตรงรูตรงนี้ไม้ตรงนี้เรียกว่าดากข้างๆเรียกว่าช่องปากเป่าพลิกกลับมาเหลี่ยมๆนะที่มีรอยถากเป็นเหลี่ยมหน่อยเนี่ยเรียกว่าปากนกแก้วไล่ลงมาเรื่อยๆปึ๊บลงมากลายเป็นรูนิ้วค้ำเนี่ยสำหรับหัวแม่มือแตะไว้หลังจากนั้นมีรูด้านหน้าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับ7รูเนี้ย เรียกว่ารูบังคับเสียงหลังจากนั้นรูด้านล่างเนี่ยคืออะไรครับไว้ร้อยเชือกนะครับ ตัวเราขลุ่ยเนี่ยก็คือทั้งแท่งเนี่ยตรงนี้เรียกว่าเราขลุ่ยแค่นั้นเองครับ โอเค ไปไวแล้ว วิธีการเก็บรักษาก็คือออกมาอีกทีนึงล้างเช็ดตรงนี้ แล้วก็ ลูบแอลกอฮอล์หน่อยพ่นแอลกอฮอล์ทำให้แห้งนะครับเก็บไว้ดีวิธีการเก็บก็บอกไปแล้วก็คือไปดูตามข้อ4เลยก็คือใส่ถุง นะครับไม่มีถุงก็แขวนไว้ไม่ให้แมลงต่างๆหรือจิ้งจกตุ๊กแกไส้เดือน อะไรก็แล้วแต่เข้าไปอยู่นะครับอย่าใช้ขลุ่ยร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาดเพราะเป็นการแพร่กระจายโรคได้อย่าให้ตกหล่น ขลุ่ยแตกได้พังได้หักได้ นะครับวันนี้จบแล้วครับ เรื่องขลุ่ยเพียงออเบื้องต้นรู้จักกันแล้วอย่าลืมไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ลืมมองกล้องขอโทษทีนะครับ เด็กๆ เพิ่งเคยอัดใหม่ ยังไม่ค่อยชิน เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมองกล้องมองเด็กๆเยอะๆ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย